สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีมออกซิเจนนะครับ วันนี้เราอยู่ในรถ MG EP นะครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นรถ อี วี ที่เป็นไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนจอ Android ได้นะครับ ซึ่งจอของวิทยุเดิมรถเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้ไปซิงค์เข้ากับในส่วนของระบบ อี พี ของรถ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จึงสามารถที่จะเปลี่ยนจอ เดิมนะครับให้เป็นตัวจอ Android ได้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการปรับแต่งเสียงครับ จอหนึ่งตัวหลายๆ คนจะเข้าใจว่า MG EP เนี่ยเสียงไม่ดีเพราะลำโพง แต่จริงๆแล้วนะครับ MG ในหลายๆรุ่นเลยต้องบอกว่าเสียงที่มันไม่ดีเพราะมาจากแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ ตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวจอวิทยุเดิมนะครับ ให้เป็น Android โดยระบบของตัวเดิมทั้งหมดนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี ด้านล่างเนี้ยใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับในเรื่องของการปรับแต่งเสียงนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ตัวเส้นสีขาวนะครับ ก็คือเป็นตัวกราฟเสียงของลำโพงเดิมก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวสีแดงนั่นก็คือส่วนของกราฟที่เราทำการปรับเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ขึ้นเสียงเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับต้องการจะเปลี่ยนจอ Android นะครับ และต้องการคุณภาพเสียงดีๆนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Oxygen Sound นะครับ ไม่ใช่แค่จอ Android แต่ต้องต้องคุณภาพเสียงด้วยสำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ